สวัสดีครับ ชวินยอง Channel นะครับผม เหมือนเช่นเดิมนะครับ คลิปนี้ชวินพาทุกคนมาเก็บแมงจีนูนนะครับ หรือตี้บ้านชวินฮ้องแมงนุนนะครับ นี่นะครับ เริ่มเก็บกันเลยนะครับเนาะ บ่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ มันๆ เลย ติดเก๊าดอกพุดนะครับ ดอกพุดสีเหลืองเนาะ หรือบ้านชวินฮ้องดอกเกล็ดทวานะครับ ดอกพุดดอกใหญ่นะครับ บ่ใจ้ดอกพุดห้อยมาลัยนะครับท่านผู้ชม เป็นดอกพุดดอกเกล็ดทวาสีเหลืองเนาะ หอมๆ เลยท่านผู้ชม นี่นะครับ มันอาจจะอยู่สูงหน่อยเนอะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวตี้อยู่สูงนี่ชวินใจ๊ไม้สอยเอาเหมือนเดิมนะครับ ตี้เตี้ยๆ ต่ำๆ นี้ชวินจะเก็บเป็นตัวอย่างเนาะ นี่แหละครับ อาจจะวูบวาบเนาะ ถือกล้องไปข้างหนึ่งนะครับ โฟกัสแสงตวย เก็บแมงจีนูนตวย หมานอยู่นะครับ มานี่ นี่ท่านผู้ชม เยอะขนาด มันได้ไฟนะครับ มันบินมาตวยเนาะ นี่นะครับ อย่างเยอะเลย อากาศฮ้อนนะครับ แล้วก็ฝนตกมาช่วงวันก่อนเนาะ มันก็เลยออกเยอะนะครับ ไล่เก็บเอาเลยม่วนๆ ครับ ใส่กระป๋องไว้ บางทีก็บ่ตันมันสักกำ หยอดผึกๆ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปชวินนะครับ ชวินฝากกดไลค์ด้วยเนอะ กดซับสไครบ์ด้วยก็ได้ครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็ได้ครับเนาะ ติ๊งๆ นะครับ เพื่อเพิ่มกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ มันจะอยู่สูงหน่อยเนาะ ดู เอาละ อยู่ปลายปู้นเลยนะครับ แต่ชวินใจ๊ไม้สอยนะครับ เก็บครับ เก็บ หมาน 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 ดู รอท่านผู้ชม นี่ มา มา เก็บไปทีละตัว เอ้ย ตกไปอยู่ ครับ นี่นะครับ แมงจีนูน ตก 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 หนีไปไหนจ๊ะ จะหนีไปไหนจ๊ะ เออ บินครับ บิน ตันอยู่นี่ นะ มากินกาแฟครับ น้องติดกาแฟครับ น้องติดกาแฟ นี่ อ๋อ น้องบินครับ น้องบิน หยิบมาครับ หยิบมา หยิบมา สนุกสุขสันต์ครับ นี่ สรุปผลงานท้ายคลิปของชวินเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ นี่นะครับ ผลงานของชวินคลิปนี้ ก็พอได้อยู่นะครับ ประมาณสัก 6-7 ขีดนี่น่าจะมีอยู่นะครับ ชวินใช้เวลาประมาณสัก 2 ชั่วโมงนะครับ ออกบ้านมา 1 ทุ่มเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณสัก 3 ทุ่มนะครับ นี่นะครับ ชวินขอบคุณนักๆ นะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปชวินมาถึงตอนนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ชวินด้วยนะครับเนอะ เซาะว่าหากินแบบบ้านๆ นะครับ กับการส่องแมงจีนูนนะครับ หมายนี่อยู่ไกลถนนใหญ่นะครับ อาจจะได้ยินเสียงรถเนาะ ชวินก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณนะครับ ฝากเม้นไว้ได้นะครับเนอะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ